สวัสดีค่ะ จะเดินไปดูเห็ดถั่วกลุ่มนั้น ที่เอาดินกลบเอาไว้ไม่ได้ไปดูมาเกือบเจ็ดวันแล้วค่ะ เพราะเห็นว่าอากาศมันเย็น เห็ดคงจะยังไม่โตขึ้นมากนัก จึงไม่ได้ลงไปดูแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ โควิด สิบเก้า ระบาดหนักมากค่ะ ไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะลงมาข้างล่าง ที่ลงมาตอนเช้าเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือคนจะน้อยดูทางฝั่งแมนฮัตตันวันนี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้านั้นเมฆน้อย พอเดินมาถึงตกใจเลย เพราะมีคนมาเขี่ยเห็ดทิ้ง คือบางคนเนี่ยพอเขาเห็นเห็ดเกิดขึ้นมา เขากลัวจะเป็นเห็ดพิษ เขาจะเขี่ยทิ้งเลยค่ะ น่าเสียดายมากคือพอเดินมาเจอเสียใจมากๆเลย เห็ดถั่วเนี่ย ตรงบริเวณนี้มันเยอะมากๆเลยค่ะ ที่เคยออกมารอบต้นไม้เป็นพันๆดอก นี่เก็บมาหลายครั้งแล้วนะคะ คือพอโควิด สิบเก้า ระบาดก็ไม่ลงมามาบ่อย จึงเว้นช่วงมาหกวัน เจ็ดวันด้วยซ้ำ พอมาดูดูสิคะสภาพเสียดายมากๆเลย ดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่ใต้ดินยังมีดอกเล็กๆอยู่เนี่ย อย่าง อย่างพวกเนี้ยค่ะ ที่เขาไม่เขี่ยทิ้งเพราะว่าตอนที่เข้ามาเขี่ยเนี่ย น่าจะเป็นวันก่อน อาจจะไม่ใช่เมื่อวาน เห็ดก็เลยยังไม่พ้นดินมา เขาเขี่ยทิ้งหลายดอกเลยค่ะ เสียดายมากๆ เสียใจด้วย เนี่ยค่ะ ยังรอดสายตาเข้ามา อุตส่าห์เอาเศษไม้กลบไว้ ดูสิคะ ขาเห็ดก็เก็บไปนะ เพราะว่าเวลาเอามาล้างนะ ขาเห็ดจะหวานมากๆค่ะ ดอกที่หลุดอยู่ก็ไม่ทิ้ง ที่เขาเขี่ยเอาไว้นะคะ ดอกและขาเห็ดจะยังเก็บมาอยู่ เพราะว่าพอเอามาล้างแล้วเห็ดก็สดขึ้นมาเหมือนเดิม เสียดายมากเลยดูนั่นนะคะ แต่วันที่ไปเก็บนี้ คาดหน้ากากจะไม่พูดนะคะ เพราะถ้าพูดแล้วมันหายใจไม่เต็มอิ่ม ก็เลยไม่พูด ขณะที่เก็บนั้นไม่พูดนะคะ นั่นน่ะ อยู่ใต้ดินยังมีดอกเล็กๆอีก เยอะมากๆเลยก็เก็บมากอง กองไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ย ขาแบบนี้ พอเอามาล้างน้ำมันคืนตัวหมดเนี่ย พวกดอกเล็ก ดอกเล็กก็ลองเอาเศษไม้กลบเอาไว้ ไม่น้อยเลย จะได้ยินเสียงหายใจแรงหน่อยนะคะ เพราะว่า หน้ากากที่คาดแล้วเนี่ยมันหายใจไม่สะดวกจริงๆ แล้วก็เสื้อกันหนาวเวลาเก็บเห็ดไป แขนเสื้อกับตัวเสื้อมันก็ขูดกัน มันก็ทำให้เกิดเสียงดัง คงไม่ว่ากันนะคะ ส่วนดอกเห็นไหมคะเนี่ย เสียดายมากๆเลย ถ้าเขาไม่มาเขี่ยทิ้ง พอไปเห็นเนี่ย มันจะสวยมาก มันจะมีดอกโตๆบนอยู่กับดอกเล็กๆ มันจะสวยนะคะ แต่ว่าเขามาเขี่ยทิ้ง ดูสิ ส่วนดอกไหนที่ยังเล็กๆอยู่ จะเอา เศษไม้กลบเอาไว้ค่ะ นั่นนะคะ เสียดายมากๆเลย เพราะปกติแล้วตรงนี้นะคะ ไม่มีใครมาเก็บจริงๆ มันจะมีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งแกพาหมามาเดิน แล้วมีอยู่หลายครั้งเลยนะคะ แกจะมายืนยืนมอง ก็ไม่คิดว่าแกจะมาเก็บ แต่ที่เอาไม้มาเขี่ยทิ้งนี่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นนะคะ มันต้องเป็น มันต้องเป็นคนอื่นค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงจุดเนี้ย เมื่อประมาณเจ็ดวันที่แล้ว มันจะเป็นดอกเล็กๆ ดอกตูมๆ ก็เอาเศษไม้กลบเอาไว้ ทีนี้พอเห็ดมันโตขึ้นมันก็ดันเศษไม้ค่ะ คนเขาก็มองเห็นก็เขี่ยซะเลยดูสิว่าดอกโตแค่ไหน ดอกเท่าไข่ห่าน ไม่ใช่ค่ะ ดอกโตเท่ากับไข่ไก่เลยแหละ เห็ดตรงจุดนี้เก็บมาตั้งแต่เดือน เก็บมาตั้งแต่เดือน เดี๋ยวก่อนนะคะ เดือนไหนนะ ตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษานี่หกเดือนแล้วนะคะ ติดต่อกันมาตั้งแต่เดือนตุลา เป็นเห็ดที่ออกมาทุกวันเลย นี่คือดอกที่สวยที่สุดสำหรับวันนี้ เพราะว่าเขามองไม่เห็น สวยจริงๆ แล้วก็ยังมีดอกเล็กๆ อยู่อีกหลายดอกค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ส่ายกล้องไปมาทำให้ท่านผู้ชมเวียนหัว ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ